สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าพาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้จะพายำวุ้นเส้นหมูยอใส่หมูบดด้วยนะจ๊ะ ทำกินง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนจ้ะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้นะจ๊ะจากนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าครัวเพลินๆไปพร้อมๆกัน Tomater มะเขือเทศ jordnötter ถั่วลิสง ชิลี พริก หอมใหญ่ gurlök มะนาว citron หมูยอหนัง balansflätt หมูบด กลอด nudlar วุ้นเส้น ตามด้วยกระเทียมดองจ้ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวดูในขั้นตอนการทำนะคะ นำหมูยอมานึ่งนะคะ ถ้าเราทานไม่หมดมันจะเก็บได้นานจ้ะ นึ่งแล้วหนังเขาพองดีจังเลยจ้ะ สุกแล้ว นำวุ้นเส้นลงไป ต้ม ในน้ำของหมูยอเลย ต้มหมูบดต้มวุ้นเส้น แล้วก็นึ่งหมูยอ เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ หั่นเครื่องเตรียมแล้วนะคะ หั่นหมูยอแล้วจ้า พริกลงไปแล้วนะคะน้ำปลาจ้ะ เยอะนะวันนี้ ซีอิ๊วขาวนะคะ ชูรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมนะ หอมแกะกลีบไปแล้วจ้ะ มะนาวค่ะ ซิทรูน อีก โอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวเลยล่ะ ใส่หมดลูกเลยนะคะ ว้าว ใส่หมูบดค่ะ หมูยอค่ะ พริกไม่ได้ตำเพราะว่าอยากให้มันเห็นเป็นเม็ดๆจ้ะ พริกมันมีค่ามากสำหรับคนเมืองนอกนะคะ เราทานหอมใหญ่เป็นผักเลยนะคะเพราะว่า ขึ้นอะไรนะบรอกโคลีไม่มีจ้ะวันนี้ หอมใหญ่เรามีเยอะจ้ะเพราะว่าเราปลูกเองนะคะ พี่หมูนำมา สีแดง ชิมดูก่อนนะคะ อ่อนเค็มค่ะ เปรี้ยวได้แล้วหวานได้แล้ว ผักใบเขียวใส่ไปนิดหนึ่งนะคะ สีไม่ค่อยแจ่มนะพี่น้องแต่รสชาติแซ่บเลยทีเดียวจ้ะ มาจัดเสิร์ฟกันจ้ะถั่วลิสงเอาไว้โรยหน้าตอนทานนะคะ ขอชิมหน่อยค่ะ สุดยอดเลยจ้า สีไม่เท่าไหร่แต่รสชาติได้เลย ใส่ถั่วลิสงจ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกัน มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานด้วยกัน หิวแล้วหิวแล้ว โอ้ย อร่อยมาก รสชาติพอดี จืดแต่ว่ารสชาติไม่จืดจ้ะ คุณลัมโบ้ไม่ทานนะคะ เห็นใส่พริก แกก็สลบไป3 วันละ ตัดแล้วยังยาว จะจัดตัดให้สั้นก็มันไม่ได้ฟิลจ้ะ บรรยากาศไม่ต้อง ถามถึงจ้ะ น้องๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานเลย สีไม่น่าทานแต่รสชาติ ได้เลย มีแตงกวาอยู่ลูกนึงว่าจะเอามาจัดสวยๆทาน <laughs> เสียดายจะอาจจะเอาไว้ตำ <laughs> ครัวต่างแดนจ้ะพี่น้องมันไม่ เพียบพร้อมเหมือนบ้านเรานะคะ หาซื้อ ก็ลำบากจ้ะ หนทางแบบนี้ กรอบกรอบหวานก็ หอมใหญ่เรานี่แหละ ภูมิใจปลูกเองจ้ะ กระเทียมดอง อร่อย กินคำเล็กไปก็จะบอกว่าโอ้ย กินบ่เป็นตาแซบ <laughs> กินคำใหญ่ไปก็โอ้โหคำใหญ่คำโต มันก็จะหาความพอดียากสักนิดหนึ่ง มันเผ็ดได้ไง ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยจ้ะ ไม่ใส่ถั่วลิสงเอาไว้เพราะว่า ถ้าเราทานไม่หมดมันจะได้ไม่อืดจ้ะ ถั่วลิสงเราโรยเฉพาะ ตอนที่เราจะทานนะคะ หอม ยำวุ้นเส้นของเราพี่น้องอาจจะมองเห็นว่ามันขาดไปหลายอย่างจ้ะ แต่สำหรับแม่ครัวแล้วมันไม่ขาดไปอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ขาดความอร่อย แอบตัดคลิปเอากาแฟไปให้คุณผู้ชายจ้ะไปจูจีแกนิดหนึ่ง <laughs> ตื่นมาดูทีวีอยู่ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่สนใจเขา <laughs> ไม่บ่นหรอก เทคแคร์กันหน่อย ถูกกระเทียมดองเข้าไปโอ้ย อร่อยจ้ะ เคี้ยวต้องระวังจ้ะ ถั่วลิสงมันแข็งกรอบ เทียมดอง อากาศด้านนอกมันเหน็บหนาวจ้ะ ในหัวสมองก็โอ้โห คิด memory เอาไว้หลากหลายเมนูเลยจ้ะ อากาศหมองมัวมาก ถูกกระเทียมดอง หอมหอมมันมันถั่วลิสงจ้ะ เปรี้ยวน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะพี่น้อง เปรี้ยวมะนาวด้วย น้ำกระเทียมดองด้วย อร่อยมาก บางท่านอาจจะคิดว่า ทำเยอะจังแต่มะนาวลูกเดียว คือเราต้องเผื่อน้ำกระเทียมดองด้วยจ้ะ น้ำกระเทียมดองเขาเปรี้ยวนะคะ เผ็ดจนหูอื้อ อร่อย ชอบรสไหนก็จัดไปจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานมัน ถั่วลิสง อัตราส่วนแล้วแต่ชอบเลยจ้ะ เผ็ด กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆคือความสุขที่หาได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ๋ามีอะไรก็ ทำกินเองจ้ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะเครื่องไม่ครบก็อร่อยได้จ้ะปรุงรสเอา ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจแล้ววันนี้ก็มาทานยำวุ้นเส้นหมูยอไปพร้อมๆกันจ้า เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ